สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Kon E-Saan เหมือนเดิมเนาะหน้ามันจะดำๆหน่อยมันอยู่ใต้แสงไฟ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง I Kon E-Saan นะครับ คลิปของผมมันจะเนื้อหามันจะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่ามันจะเจอสถานการณ์อะไร ผมก็จะถ่ายชีวิตจริงชีวิตประจำวันของคนที่ผมพบเห็นระหว่างเดินทางหรือว่าไปธุระไปจับจ่ายตลาดอะไรมาถ่ายให้ดูเลยนะครับ มันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรเนาะผมก็ไม่ได้มีความสนใจหรือว่าจะนำเสนอข่าวด้านอะไรเป็นหลัก ก็มีข่าวอิสราเอลปาเลสไตน์ซึ่งผมก็ไม่สนใจเท่าไหร่แล้วผมไม่สนใจเลยแหละนะเพราะมันอยู่ไกลบ้านเราเมื่อก่อนผมสนใจนะรัสเซียกับยูเครนตอนนี้ผมเฉยๆแล้วมันก็เป็นวัฒนมันเป็นไลฟ์สไตล์ของพวกเขานะเขาชอบก็เรียก conflict zone ก็แล้วแต่เขาจะทำไปมันก็อยู่ไกลบ้านเรา จะไม่ว่าเราไม่มีหัวจิตหัวใจก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับ ทีนี้บางเรื่องบางราวเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องประเทศของ ไม่ใช่ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ได้ตามข่าวนะอย่างผมเห็นข่าวเห็นช่อง YouTube ของเพื่อนบ้านรอบบ้านเราหลายๆช่องทำข่าวเกี่ยวกับดาวเทียมดวงทีออสผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยประเทศไทยส่งดาวเทียมขึ้นไป แล้วก็เกี่ยวกับเงินฟงเงินเฟ้ออะไรนะครับ น้ำมันแพงอะไรเงี้ยก็ดูจากเห็นเขาเล่ากันนะ ก็ดีนะครับที่ว่าเขาสนใจเรื่องราวของในบ้านเราเรื่องเราอาจจะมันก็เป็นเฉยๆเนาะสำหรับคนประเทศเราอะไรที่เกิดขึ้นในประเทศเราก็แล้วก็ดูแล้วมันเฉยๆอย่างถนนหนทางเนี่ยเราก็ขับ เหมือนเขาพูดแล้วว่าอย่างยูทูบเบอร์ชาวลาว ชอบรีวิวถนนในประเทศไทย ซึ่งเราก็เห็นจนชินก็เหมือนกับฝรั่งชอบมาดูโบราณสถานแถวอยุธยาศรีสัชนาลัยสุโขทัยเงี้ยวันก่อนผมไปลพบุรีก็เห็นแล้วเราก็เห็นมาเยอะเห็นมานาน แต่ถ้าจะว่าสิ่งที่เราคนไทยตื่นเต้นน่าจะเป็นเรื่องหิมะเนาะตึกสูงบ้านเราก็มีถนนลาดยางบ้านเราก็มีรถไฟฟ้าบ้านเราก็มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็ใกล้จะมีแล้วก็ดูจะเฉยๆนี่คือนิสัยของคนไทยนะผมว่ามันไม่คือไม่ทำไม่ชอบทำอะไรเวอหวาเลยนะครับวันก่อนคลิปที่ผมไปถ่ายที่เขาหาปลาเป็นอำเภอเมือง ไม่ใช่อำเภอเมืองสินะน่าจะเป็น ตรงนั้นเป็นอำเภออะไร ก็ใช่ครับอำเภอเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะ พอดีผมจะไปชัยภูมิก็เลยผ่านมาตรงนั้นพอดี ครับก็ถ่ายมาให้ดูก็ดีใจครับมีผู้เข้ามาชมคลิปตรงนั้นเกือบ 3,000 คนแล้วก็มีผู้ติดตามช่องของผมเพิ่มขึ้นก็อีกจัก 5-6 คนก็น่าจะถึง500แล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับพอดีไม่ค่อยสบายเมื่อวานก็ไปลื่นล้มอีก โอ้ ก็เพิ่งรู้ครับว่าการเจ็บปวดเพราะ ลื่นล้มนี่มันแค่ไหนโอ้เกือบเหมือนความรู้สึกตอนนั้นนะครับเหมือนมันร่างกายมันจะฉีกออกไปเลย <laughs> ก็โชคดีครับที่ หัวไม่กระแทกกับพื้น ก็ ขอให้ทุกท่าน รักษาสุขภาพนะครับลมหนาวมาแล้วตอนนี้วังน้ำเขียวโคราช หรือนครราชสีมาก็ลมหนาวแล้วนะถ้าบ้านผมก็เรียกว่าเย็นจ้อยๆนะครับเย็นจ้อยๆเย็นจ้อยๆนี่คือเย็นยังไงอะ เย็นเอื่อยๆนะเย็นเอื่อยๆนะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ